ความอาทิตย์ที่แล้วก่อน เอาละครับอาทิตย์นี้หมดตัวก็คือพระคัมภีร์มาระโกบทที่8ข้อ34ถึง38ครับผมอยากจะอ่านให้ฟังนะครับ มาระโกบทที่8ข้อ34ถึง38บอกอย่างนี้นะครับ พระองค์จึงทรงร้องเรียกประชาชนกับเหล่าสาวกให้เข้ามาแล้วตรัสแก่เขาว่าถ้าผู้ใดจะใคร่ตามเรามาให้ผู้นั้นชนะตัวเองและรับกางเขนของตนแบกและตามเรามาเพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอดผู้นั้นจะเสียชีวิตแต่ผู้ใดจะเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราและข่าวประเสริฐผู้นั้นจะได้ชีวิตรอด
บอกเขาหน่อยว่าเปลี่ยนเป็นมาระโก
เพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตนผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร
ไอ้นู้นมัน มัทธิว ออกมัทธิว นะ
เพราะว่าผู้นั้นจะนำอะไรไปแลกเอาชีวิตของตนกลับคืนมา โดยว่าถ้าผู้ใดมีความอายเพราะเราและถ้อยคำของเราในชั่วชีวิตนี้ซึ่งประกอบด้วยการชั่วคิดคดทรยศบุตรมนุษย์ก็จะมีความอายเพราะผู้นั้นในเวลาเมื่อพระองค์จะเสด็จมาด้วยพระสิริแห่งพระบิดาและด้วยเหล่าทูตสวรรค์ผู้บริสุทธิ์ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์เปิดสติปัญญาเราให้เข้าใจน้ำพระทัยพระองค์ให้เรารู้ว่าพระองค์กำลังจะสอนอะไรเราในบ่ายวันนี้เพราะเราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน พี่น้องครับพระคัมภีร์บอกว่า พระเยซูนะครับเรียกร้องคนนะครับให้ ใครจะตามพระองค์มาให้ทำ1 2 3 4 5แต่ว่าเมื่อตอนต้นบทนี้นะครับถ้าเกิดเราได้ดูขึ้นไปในบทที่8นี้ครับตอนต้นบทมีคนมาหาพระเยซูคริสต์ครับอยู่กับพระองค์
อาจารย์
อาจารย์มาโกเหรอคะ
อาจารย์มาระโกบทที่เท่าไหร่
มาร์คไม่มีพระอาจารย์
มาระโกบทที่ 8ครับ
เอก
ไม่มีบทที่ 8ทรงเลี้ยงคน
ข้ออะไร
4,000 ไม่ใช่เหรออาจารย์มาร์คใช่ไหมคะมา
ครับบทที่8 ครับใช่ครับตอนต้นบทเลี้ยงคน
มาร์ค 8
4,000 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือมีคนตามพระเยซูคริสต์มานะครับแล้วก็พระเยซูคริสต์บอกว่าพระเยซูคริสต์สงสารคนเหล่านี้เพราะเขาค้างอยู่3วันแล้ว และไม่มีอาหารกินนะครับคนจำนวนมากตามหาพระเยซูคริสต์นะครับติดตามพระเยซูคริสต์หลายวันไม่มีอะไรกินพระเยซูคริสต์ทำไงครับ
ให้
สงสารเขาก็เลี้ยงเขาด้วยอาหารขนมปังนะครับ คนป่วยตามหาพระเยซูคริสต์ในบทต่อไปในข้อต่อไปคนป่วยตามหาพระเยซูคริสต์คนมีผีเข้าคนมีโรคภัยไข้เจ็บมาหาพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ทำอะไรครับ
ก็
รักษาเขาให้หายใช่ไหมครับพระเยซูคริสต์ทรงสงสารคนเหล่านั้นรักษาให้หาย และคนที่ตามพระเยซูคริสต์มาต้องการอะไรพระเยซูคริสต์ให้สิ่งเหล่านั้นกับเขาแต่พระเยซูคริสต์เรียกร้องเขา ใน3เรื่องนะครับในข้อที่เราอ่านไปมาระโกบทที่8ข้อ34นะครับ พระเยซูคริสต์บอกว่าถ้าใครจะตามพระองค์มาข้อที่1นะครับให้เอาชนะตัวเองครับ ยากไหมครับชนะตัวเอง
ยาก
ยากบางเรื่อง
บางเรื่องนะครับ บางคนอาจจะ
เรื่องลดความอ้วนยาก
เรื่องอะไรที่เป็นระเบียบกับชีวิตอาจจะยากหน่อยใช่ไหมครับในตัวเรานะครับพระเจ้ารู้ดีว่ามีอะไรอยู่ในชีวิตของเราใช่ไหมครับพระองค์รู้ว่าเรามีความบาปเรารู้พระองค์รู้ว่าในชีวิตเรามีอะไรบ้างนะครับโรมบทที่7นะครับโรมบทที่7ข้อ15ถึง19นะครับบอกอย่างนี้นะครับว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจการกระทำของข้าพเจ้าเองนะครับเปาโลบอกว่าข้าพเจ้าไม่เข้าใจการกระทำของข้าพเจ้าเองเพราะว่าข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาจะทำแต่กลับทำสิ่งที่ข้าพเจ้าเกลียดชังนั้นเปาโลบอกนะครับแม้แต่ตัวเองครับยังไม่เข้าใจตัวเองนะครับอยากจะทำดีแต่ทำไม่ได้ครับ
ใช่แล้ว
ในโคโลสีบทที่3นะครับโคโลสีบทที่3ข้อ5บอกอย่างนี้ครับว่าเหตุฉะนั้นจงประหารโลกียวิสัยในตัวท่านเสียมีการล่วงประเวณีการโสโครกราคะตัณหาความปรารถนาชั่วและความโลภซึ่งเป็นการนับถือรูปเคารพนะครับในตัวมนุษย์นะครับพระคัมภีร์บอกว่ามีการล่วงประเวณีการโสโครกราคะตัณหาความปรารถนาชั่วและความโลภ พระคัมภีร์บอกว่าจงประหารนะครับเปาโลบอกว่าจงประหารเราต้องฆ่าสิ่งต่างๆที่ไม่ดีในตัวเรานะครับเราถึงจะชนะตัวเองได้ครับ บางทีเราจะชนะตัวเองมีระเบียบกับตัวเองเราไงครับต้อง สู้ต้อง เซตกฎขึ้นมาให้ตัวเองใช่ไหมครับต้องพยายามตื่นขึ้นลุกขึ้นใช่ไหมครับ
ต้องมีวินัยในตัวเอง
และเปาโลบอกว่าเราต้องทำลายสิ่งเหล่านั้นที่เป็นความปรารถนาบาปในตัวเราก็คือเราจะชนะตัวเองได้นะครับ ภาษาทางธรรมนะเขาบอกว่าเราต้องชนะกิเลสให้ได้ก่อนนะครับ คราวนี้ เราจะชนะสิ่งเหล่านี้ด้วยวิธีไหน
ต้องมี discipline ค่ะ
ต้องมี discipline นะครับ
ต้องมีวินัย
เปาโลเปรียบอย่างนี้ครับว่า เรามีอะไรบางอย่างใส่ไว้แล้วให้ถอดออก ถอดออกครับความบาปความชั่วในตัวเราให้ถอดสิ่งไม่ดีออกไปครับ คราวนี้ปัญหาคือว่าเวลาเราถอดออกไปแล้วครับ เราไม่ได้สวม บางอย่างเข้ามา วันหนึ่งเรารู้สึกเปลือยเปล่า เราก็กลับไปสวมสิ่งที่ไม่ดีนั้นกลับมาใหม่ เวลาเราถอดความไม่ดีออกไปครับ
เอาพระเจ้าเข้ามาอยู่ในใจ
เรา ต้องมีพระเจ้าเข้ามาครับเราต้องสวมสิ่งใหม่เข้ามาแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้สวมสิ่งใหม่เข้ามา เราอาจจะพยายามทำดีได้สักพักหนึ่งและเราก็ต้องเอาสิ่งนั้นกลับเข้ามาใหม่นั้นเปาโลบอกเราว่าให้เราสวมสิ่งที่ดีเข้าไปสิ่งที่ดีก็คืออยู่ในโคโลสีบทที่3ข้อ8นะครับ เปาโลบอกอย่างนี้นะครับว่าแต่บัดนี้สารพัดสิ่งเหล่านี้ท่านจงเปลื้องทิ้งเสียคือความโกรธความขัดเคืองการคิดปองร้ายการพูดเสียดสีคำพูดหยาบโลนอย่าพูดมุสาต่อกันเพราะท่านได้ปลดวิสัยมนุษย์เก่ากับการปฏิบัติของมนุษย์นั้นเสียแล้วข้อ10บอกว่าและได้สวมวิสัยมนุษย์ใหม่ ที่กำลังทรงสร้างขึ้นใหม่ตามพระฉายาของพระองค์ผู้ทรงสร้างให้รู้จักพระเจ้า สิ่งที่เราจะสวมเข้าไปใหม่คือสิ่งที่พระเจ้า ให้เราสวม แต่ก่อนเราจะสวมครับเราต้องมารู้จักพระเจ้านะครับเพราะว่าโคโลสีบทที่3ข้อ15บอกอย่างนี้ครับว่าจงให้สันติสุขของพระคริสต์ครองจิตใจของท่าน พระเจ้าเรียกท่านไว้ให้เป็นกายเดียวเพื่อสันติสุขนั้นท่านจงมีใจกตัญญูข้อ16บอกว่าและจงให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่านอย่างบริบูรณ์จงสั่งสอนและเตือนสติด้วยปัญญาทั้งสิ้นจงร้องเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญด้วยใจโมทนาขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับพระคัมภีร์กำลังบอกว่าให้สันติสุขของพระคริสต์ครอบครองจิตใจ ให้พระวจนะของพระเจ้าครอบครองร่างกายของเรา การต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตจึงเป็นคำตอบครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นคนที่พยายามจะทำดี เราถอดสิ่งที่ไม่ดีออกและเราไม่มีอะไรสวมเข้ามาเลย วันต่อไปเราก็จะหมดกำลัง เราอาจจะต้องกลับไปหาสิ่งที่ไม่ดีอีกแต่ถ้าเกิดเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเรานั่นคือการสวมสภาพใหม่ของพระเยซูคริสต์นำเสื้อตัวใหม่มาสวมจากคนที่เคยใส่เสื้อที่สกปรกเลอะเทอะเราถอดออกวันนี้เราใส่เสื้อของพระเยซูคริสต์คือเสื้อที่ขาวสะอาดบริสุทธิ์ และเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในหัวใจเรานี่คือคำตอบครับเราต้องรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราเราต้องให้พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในตัวเรา สำหรับเราที่เป็นคริสเตียนครับ เราเองบางครั้งเราเอาสิ่งไม่ดีออกไป และเราไม่ได้เข้าหาพระเจ้าเราหมดกำลัง เราต้องรับพระวจนะพระเจ้าทุกวันครับอันนี้เป็นการกระทำแบบทุกวันนะครับ เราถูกสร้างมาไม่ใช่เป็น โทรศัพท์รุ่นใหม่ Galaxy Note 6 ที่เขาบอกว่าแบตเตอรี่ 3,000 อะไรสักอย่างสามารถอยู่ได้ทั้งอาทิตย์เราเป็นรุ่นเก่าครับเราเป็น iPhone รุ่นเก่าครับเป็นไงครับเวลาใช้ ตกเย็นเป็นไงครับ แบตหมดแล้วต้องชาร์จใหม่ครับบางคนออกไปสตาร์ทรถตอนเช้าแบตหมดแล้ว <laughs> เสียบชาร์จใช่ไหมครับเราเป็นแบบนั้นครับเราจะต้องชาร์จไฟกับพระเยซูคริสต์ตลอดเวลาบางคนบอกว่าฉันมาโบสถ์อาทิตย์ละ1วันก็พอแล้วตลอด6วันที่เหลืออยู่ฉันไม่อ่านพระวจนะพระเจ้าเลยไม่มีการชาร์จเลยเราอาจจะอยู่ได้2วัน3วันถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้พลังงาน แล้วเราก็หมดพลังไป เราจึงต้องรับพระวจนะพระเจ้าทุกวันครับพี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้ามี พี่น้องหลายคนนะครับเปิดฟังมานาประจำวันใช่ไหมครับมีพระคัมภีร์เสียงใช่ไหมครับมีการอ่านมีการทำหลายอย่างซึ่งเหล่านั้นเป็นการชาร์จไฟของเราให้เต็มอยู่เสมอนะครับเราให้สันติสุขพระเจ้าครอบครองหัวใจเราเราให้พระวจนะพระเจ้าครอบครองชีวิตของเรานะครับนั่นเป็นสิ่งแรกครับคือการชนะตัวเองสิ่งที่สองที่พระวจนะพระเจ้าบอกเราว่าให้เรารับกางเขนของตน กางเขนเล็งถึงใครครับ พระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับรับกางเขนก็คือการรับพระเยซูคริสต์ กางเขนเป็นภารกิจของพระเยซูคริสต์ครับพระเยซูคริสต์แบกไม้กางเขน พระองค์มีหน้าที่เข้ามาในโลกนี้เพื่อจะตายแทนเรา พระองค์แบกไม้กางเขนนั่นคือแบกภารกิจของพระองค์ และพระเยซูคริสต์มอบกางเขนให้กับเราด้วยครับ นั่นเป็นภารกิจที่พระองค์มอบไว้กับเรา พระเยซูคริสต์บอกกับเปโตรครับว่า ท่านคือศิลา บนศิลานี้เราจะตั้งคริสตจักร ครับพระเจ้ามอบภารกิจให้กับ เปโตรนะครับ หลายคนทุกวันนี้ก็เลยยกย่องให้เปโตรเป็นคนตั้งคริสตจักร แล้วเราเป็นผู้มาร่วมครับ แต่ว่าพระเจ้ามอบสิ่งเหล่านั้นให้กับเราด้วย เราบางคนได้รับกางเขนของพระเยซูคริสต์แตกต่างกันไปครับ บางคนมีกางเขนใหญ่มากครับ เพราะว่าเราเป็นคนแข็งแรง บางคนมีกางเขนเล็กครับ พอตัวเราที่จะแบกกันไปครับ เปาโลบอกว่ากางเขนคือการคืนดีกันกับพระเจ้า เรื่องของกางเขนคือเรื่องการคืนดีกันของพระเจ้า ที่พระเจ้ามอบให้กับเราทุกคน เรามีกางเขนนี้อยู่นะครับ คือการบอกทุกคนว่า พระเจ้าต้องการรู้จักเขา พระเจ้าต้องการคืนดีกับเขา และเราในฐานะคริสเตียนทุกคนจึงเป็นคนที่ชอบพูดเรื่องของพระเจ้านะครับ พี่น้องที่ อาจจะเข้ามาใหม่ๆ แล้วก็อุ๊ยทำไมคริสเตียนชอบชวนฉันมาโบสถ์ใช่ไหมครับทำไมคริสเตียนชอบหลอกฉันมา ให้เล่นดนตรี <laughs> หลอกฉันมากินข้าว แต่ว่าเจตนาจุดประสงค์ของเราคือเราอยากจะเล่าเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้กับทุกคนที่จะรู้จักพระองค์ เป็นการคืนดีกันกับพระเจ้านะครับ นี่เป็นกางเขนอันหนึ่งที่พระเจ้าได้มอบหมายไว้นะครับ แต่กางเขนของเราตอนนี้หมายความว่าเราทุกคนมีกางเขนที่ไม่เหมือนกันครับ ถ้าเราอายุมากหน่อย ไม้กางเขนเราอาจจะเป็นไม้กางเขนที่เล็กหน่อยนึงถูกนะอาจจะ เล็กหน่อยนึงที่จะพอกำลังเราแบก ถ้าเราเป็นคนที่ยังวัยรุ่นหนุ่มสาวมีกำลังอยู่ ไม้กางเขนเราอาจจะใหญ่ แล้วก็หนักที่พอเราจะแบกได้ เราทุกคนต้องแบกครับ แต่พระเจ้ามอบอะไรไว้ให้กับเราบ้างครับ อาจารย์เปาโลเปรียบอย่างนี้ครับ เหมือนอวัยวะครับ ในโรมบทที่ 12 นะครับ โรมบทที่ 12 ข้อ 4 ถึงข้อ 8 นะครับ เปาโลเปรียบไว้อย่างนี้นะครับ ว่าในร่างกายอันเดียวกันเรามีอวัยวะหลายอย่าง และอวัยวะนั้นๆมิได้มีหน้าที่เหมือนกันฉันใด พวกเราผู้เป็นหลายคนยังเป็นกายอันเดียวในพระคริสต์และเป็นอวัยวะแก่กันและกันฉันนั้น และเราทุกคนมีของประทานที่ต่างกันตามพระคุณที่ได้ประทานให้กับเรา คือถ้าเป็นการเผยพระวจนะก็จงเผยตามกำลังความเชื่อ ข้อ 7 บอกว่าถ้าเป็นการปฏิบัติก็จงปฏิบัติ ถ้าเป็นการสั่งสอนก็จงสั่งสอน ถ้าเป็นการเตือนสติก็จงเตือนสติ ถ้าเป็นการบริจาคก็จงให้ด้วยใจกว้างขวาง ผู้ที่ครอบครองก็จงครอบครองด้วยเอาใจใส่ ผู้ที่แสดงความเมตตาก็จงแสดงด้วยใจยินดี พี่น้องครับนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ มีอีกหลายตอนที่เปาโลพูดถึงว่าเราเป็นอวัยวะที่เป็นอวัยวะแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะหนุนใจแล้วว่าเราเป็นอวัยวะอะไรบ้างในคริสตจักรครับ ในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกมีอวัยวะที่ต้องเผยพระวจนะครับ มีอวัยวะที่ต้องปฏิบัติ มีอวัยวะที่ต้องสั่งสอน มีอวัยวะที่ต้องเตือนสติ มีอวัยวะที่ต้องบริจาค มีอวัยวะที่ต้องครอบครองมีอวัยวะที่ต้องเมตตา แสดงว่ามีหลายอย่างในคริสตจักรนะครับอย่างน้อยจะต้องมีเผยพระวจนะมีปฏิบัติมีการสั่งสอนมีการเตือนสติมีการให้ด้วยใจกว้างขวาง แต่บางทีเราสลับกันครับ บางทีคนที่ควรเผยพระวจนะ ไปปฏิบัติ คนที่ควรเผยพระวจนะไปปฏิบัติหมายความว่า ไม่มีใครทำการปฏิบัติ แล้วหน้าที่ของฉันฉันต้องเผยพระวจนะเผยพระวจนะเสร็จฉันต้องวิ่งลงไปล้างจานไปเก็บกวาดไปทำทุกอย่าง เพราะว่าไม่มีใครทำงานปฏิบัติ บางทีเราสลับกันครับคนที่ควรทำงานปฏิบัติขึ้นมาเผยพระวจนะครับอาจารย์ควรจะทำอย่างนี้อาจารย์ควรจะทำอย่างนั้นหรือเราช่วยกันแนะนำเผยพระวจนะแทน
มาธากับ
บางทีเราทำงานสลับกัน และนี่ทำให้อวัยวะไม่สมบูรณ์ พี่น้องครับพระเจ้าบอกว่า มีอวัยวะแตกต่างกัน ไม่ใช่ว่าเราไม่สำคัญแต่ว่าเรามีหน้าที่แตกต่างกัน ผมคิดว่าหลายคนอาจจะชอบงานขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็เป็นงานที่เราได้แสดงออกใช่ไหมครับแต่หลายครั้งงานที่ไม่ได้ขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็เป็นงานสำคัญมาก ผมขอบคุณพระเจ้านะครับมี
มาธากับมารีใช่ไหมอาจารย์ มาธากับมารี
ครับ ขณะที่เราไปเยี่ยมเยียนร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับเขาก็ได้ให้ข้อคิดเราแล้วอาจารย์ก็เขาบอกว่าคนที่ทำงานในครัวนี้ สำคัญมากที่สุด สำหรับเขานะครับเพราะเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารครับ แล้วเขาก็บอกเราว่าถ้าเกิดคนที่ทำงานในครัวเนี่ยไม่มา หัวใจของเขาครับร้านของเขาครับหรือว่าแม้กระทั่งในคริสตจักรที่เราควรจะมองเห็นด้วยว่าถ้าคนเหล่านี้ไม่ได้เข้ามาปฏิบัติรับใช้ไม่ได้มาช่วยเหลือ เราจะขาดกำลังสำคัญไป นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญครับแต่ว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญ ผมอยากให้เราทุกคนหนุนใจกัน ว่าทุกคนสำคัญครับ ผมจำได้ว่าเวลาพ่อรองแม่เฮงไม่มานะครับวันนั้นเงียบเหงามาก นะครับ รู้สึกจะมีครั้งหนึ่งใช่ไหมที่เจ็บนะครับไม่ได้มา
มา
แล้วครับมา
มาทุกครั้ง
เอามาที่หลังวันไหนที่แม่ฉลองศรีไม่มานะครับวันนั้นเงียบไปเลย ใช่ไหมครับเงียบเหงา
นึกว่ามาผิดค่ะนึกว่าเลี้ยวผิด
ขอบคุณไหม
<laughs> เป็นโลโก้
เราทุกคนมีความสำคัญครับเราลองคิดดูครับถ้าวันนี้โอ้ตอนแรกผมมาถึงปุ๊บได้ยินว่าน้องอะไรที่ตีกลองไม่มานะครับ
น้องเควิน
น้องเควินไม่มาปุ๊บอ้าวตกใจเราจะทำยังไงกันดีปัญหาคือใครจะมาช่วยเรายกกอง <laughs> ขอบคุณพระเจ้าจอบมา <laughs> เรามีความสำคัญทุกอย่างใช่ไหมเพราะว่าพระเจ้าใช้เราแต่ละคนแตกต่างกันเผยพระวจนะปฏิบัติสั่งสอนเตือนสติบริจาคครอบครองเมตตา อย่าทำงานสลับกันนะครับความจริงของการแบกกางเขนก็คือว่า เราต้องมอบชีวิตเราให้กับพระเจ้า และทำหน้าที่ที่พระเจ้ามอบให้กับเรา บางทีเรามีดีหลายอย่างครับ ผมเข้าใจครับว่าผู้เผยพระวจนะอาจารย์ก๊อฟเนี่ยล้างจานเก่งครับ แต่ว่า ไม่ใช่หน้าที่ของท่านที่จะไปล้างจานครับ เรารู้ไหมครับว่าโบสถ์ใหญ่ๆอาจารย์ที่เทศดีๆที่มีสมาชิกเยอะๆเนี่ยครับผู้รับใช้พระเจ้าต้องใช้เวลาใส่ใจอยู่กับการอ่านพระวจนะ เตรียมพระวจนะนะครับถ้าเกิดในอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ต้องไปทำอย่างอื่นมากกว่าการเตรียมพระวจนะ อาทิตย์ถัดไปครับพระวจนะพระเจ้าจะบกพร่องไปนะครับเขามีหน้าที่ที่จะต้องตะเตรียมพระวจนะ เราต้องช่วยเขาให้เขาได้ตะเตรียมพระวจนะให้ทำงานของพระเจ้าได้อย่างเต็มที่ส่วนของเรามีหน้าที่อื่นเราช่วยกันทำครับแล้วก็ทำอย่างเต็มที่ครับนี่เป็นการแบกกางเขนครับ วันนี้กางเขนของเราคืออะไรครับ พระเจ้าจะตั้งเราไว้แตกต่างกัน นะครับบางคนเป็นกางเขนที่แค่มานั่งนี่แหละครับแค่ท่านมานั่งเนี่ย แบบร้านหนังสือดอกหญ้าบอกนะครับเพียงแค่แวะเข้ามา เราก็แอบนิยมอยู่ในใจเพียงพี่น้องมานั่งครับเป็นไงครับหนุนใจกันสร้างเสริมกันใช่ไหมครับ พระเจ้าใช้เราแตกต่างกันไปขอให้เราเป็นอวัยวะที่ช่วยกันหนุนใจกันนั่นเป็นการแบกกางเขนครับสิ่งที่3ครับพระเยซูคริสต์บอกว่า จงตามเรามา เมื่อเราชนะตัวเองเมื่อเรารับกางเขนของตนแบกแต่เราไม่ได้ตามพระเยซูคริสต์คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ สิ่งที่ทำมาทั้งหมดเป็นไงครับ
ล้มเหลว
ล้มเหลวหมดเลยครับรับกางเขนแบกมาชนะตัวเองพยายามแต่ว่าตามคนอื่นไม่ได้ตามพระเยซูคริสต์สิ่งที่ทำทั้งหมดล้มเหลวไปหมดเลยครับ ผมเคยเห็นภาพนะครับ เป็นภาพยนตร์นะครับที่เขา จะไปที่หนึ่งแต่ว่าติดตามผิดคนนะครับก็เลยไปอีกที่หนึ่งแทนที่จะไปพักผ่อนกับครอบครัวกลายเป็นถูกทอดทิ้งอยู่ที่บ้านหรือว่าแทนที่จะได้ขึ้นเครื่องบินไปทางนี้กลับไปถึงหน้าเครื่องบินแต่ขึ้นไม่ได้เพราะว่าไม่มีตั๋ว นั่นเป็นภาพของคนที่พยายามที่จะตามอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองต้องทำนะครับ บางครั้งเราตื่นแต่เช้าเตรียมกระเป๋าใช่ไหมครับ เตรียมตัวลาหยุดเรียบร้อยหมด ซื้อตั๋วแล้วแต่ไปถึง ไปผิดที่ไปผิดสถานีไปผิดรถ เราก็จะไม่ได้ไปถึงจุดมุ่งหมายแม้ว่าเราจะเตรียมมาอย่างดีแล้ว โดยเฉพาะถ้าเราไปผิดเวลากับ รถไฟนะครับ ถ้าสมมุติเรามีทุกอย่างเตรียมทุกอย่างแต่ว่าไปผิด สถานีหรือไป ผิดชานชาลา แม้ว่า2นาทีเขาบอกว่าอยากจะรู้จักคุณค่าของ1นาทีเนี่ย ให้ลองไปถามคนที่ตกรถไฟครับ ผมเคยมี ประสบการณ์ นะครับถือตั๋วรถไฟนะครับ ให้คนทั้งกลุ่มเลยนะครับแต่ตื่นสาย เป็นประสบการณ์ที่จดจำไว้ตลอดเวลา ตั๋วแต่ละใบเนี่ยมันก็มีมูลค่าไว้ <laughs> ทั้งกลุ่ม ตั๋วนั้นเนี่ยทำงานทั้งเดือนที่จะจ่ายคืนเขาครับ เราผิดเวลานิดเดียวเราไปผิดที่เราตามผิดคนเราไม่สามารถที่จะได้ไปนะครับ ถ้าวันนี้คุณตามแต่ผม ตามแต่คนที่พาคุณมา ตามแต่เพื่อนของคุณแต่คุณไม่ได้เชื่อพระเจ้าเองไม่ได้เรียนรู้จักพระเยซูคริสต์เองไม่ได้ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เองคุณอาจจะตามผิดคนก็ได้ครับ ผมรู้จักบางคนครับที่เขามาโบสถ์ที่เมืองไทยนะครับ เขาตามสาวมาครับ คนที่ตามสาวเนี่ยก็โบสถ์นั้นจะมีสาวๆสวยๆนะครับเขาตามสาวมารู้ไหมครับตอนจบเขาได้อะไร
ได้สาวไป
ได้สาวไปครับเพราะว่าตามสาวอยากได้สาวก็ได้สาวไปใช่ไหมครับ สาวอะครับสาวๆน่ารัก <laughs> ไม่ใช่สาวนะ ครับบางคนตามสาวมาก็ได้สาวไปครับ แต่ว่าไม่ได้พระเยซูคริสต์
อย่างนั้นโบสถ์นี้ไม่มีสาวให้ตาม
โบสถ์นี้สาวให้ตามของพระเจ้ามีแต่สาวน้อย
มีแต่สาว
บางคนอยากหายโรคครับ
มีแต่สาวเหลือน้อย
อยากหายโรคมาโบสถ์ครับตามมา พระเจ้าเมตตาครับรักษาให้หายจากโรคได้ หลังจากโรคหายแล้วครับตัวก็หายไปด้วยครับ
ลืมพระเจ้า ลืมพระเจ้า
เพราะว่า มาเพื่อมาหายโรคไงครับมาเพื่ออยากจะรับการรักษา เมื่อหายโรคแล้วก็หายไปเลยครับไม่ได้พระเจ้า บางคนอยากได้บางอย่างครับ เมื่อได้แล้วก็ไปเพราะว่าไม่ได้ตามพระเยซูคริสต์เราจำคนโรคเรื้อน10 คนได้ไหมครับ
ได้
มาหาพระเยซูคริสต์ครับใช่ไหมครับพระเยซูคริสต์ถามว่าอยากปรารถนาอะไร
ไม่หาย
เขาบอกอยากจะหายโรคใช่ไหมครับ
แต่มีคนเดียวที่กลับมาเท่านั้นนะคะ
มีคนเดียว เพราะว่าอีก9คนเนี่ยอยากหายโรคอย่างเดียวครับใช่ไหมครับ
หายแล้วไปเลยค่ะ
และคนเหล่านั้นได้หายโรคครับ แต่ว่าชีวิตเป็นยังไงต่อไปเราไม่ทราบ
ไม่พระเวทคู่กับพระองค์
ครับมีเพียงคนเดียวที่กลับมาหาพระเยซูคริสต์และเขาได้หายสนิทหายขาดและมีชีวิตนิรันดร์กับพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับ บางคนอาจจะชอบตามอาจารย์ดังๆครับ ผมนี่ก็ดังเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ว่ามีอาจารย์ดังมากกว่านี้ครับบางคนอาจจะชอบตามอาจารย์ดังๆบางคนบอกว่าในอเมริกาต้องตามอาจารย์คนนี้อาจารย์คนนั้น ถ้าอาจารย์ตามแต่อาจารย์ดังๆครับไม่ได้สนใจว่าคำสอนตรงกับพระเยซูคริสต์หรือเปล่าไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ไม่ได้รู้เลยว่าอาจารย์สอนอะไร เราอาจจะเคยได้ยินข่าวมีอาจารย์ที่เมืองไทยนะครับ มีปัญหา แล้วก็ คนที่ตามเขาทั้งหมดผิดหวัง บางคนยังกัดฟันแล้วบอกว่า ยังตามอยู่ แต่ว่าอันนั้นไม่ได้ตามพระเยซูคริสต์ ถ้าเราตามอาจารย์ดังๆโดยไม่สนใจว่าคำสอนเขาจะตรงกับพระคัมภีร์หรือเปล่าครับเราจะตาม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 จนไปถึงที่ชอบที่ชอบครับ เพราะว่าเราทุกคนต้องไปที่ชอบที่ชอบใช่ไหมครับภาษาไทยบอก
ใช่
แล้วไปที่ชอบที่ชอบความหมายอีกความหมายก็คือ อาจจะไปสุคติอะไรที่ชอบที่ชอบ
แต่นั้นไม่ชอบนะ
ไม่ชอบ
มีที่ชอบในโลกคือไปที่บ่อน ไปวัดดวง
นะครับ ดังนั้นวันนี้ขอหนุนใจเราตามพระเยซูคริสต์ครับเพราะพระเยซูคริสต์จะนำเราไปสู่สวรรค์นะครับเราจะไม่ไปเฉพาะที่ชอบเพราะเราไม่รู้ว่าที่ชอบของเราแต่ละคนมันอยู่ที่ไหนนะครับ
เราจะตามทางพระองค์เราจะไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับตามพระเยซูคริสต์ตามเพื่อจะไปอยู่สวรรค์
ตามติดเลย ตามติด
ให้เราตามพระเยซูคริสต์ไม่ได้ตามผมไม่ได้ตามเฉพาะอาจารย์ก๊อฟแต่ตามใครก็ได้ครับที่เขาตามพระเยซูคริสต์ เปาโลพูดอย่างนี้ครับเปาโลบอกใน1โครินธ์บทที่11ข้อ1บอกว่าท่านทั้งหลายจงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์ เราจะไม่ปฏิบัติตามอย่างอาจารย์ใครสักคนครับถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามอย่างพระเยซูคริสต์ไม่แน่นะครับคริสตจักรนี้วันหนึ่งจะเจริญใหญ่โตนะครับเราอาจจะยึดที่ฟูลตันได้นะครับแล้วก็มีห้องประชุมใหญ่โตคนเต็ม200คนวันนั้นเกิดอาจารย์ก๊อฟไม่ได้ระวังตัวสมมุตินะครับสมมุติไม่ได้ระวังตัวหรือผมเป็นผู้นำแล้วสอนเพี้ยนเพี้ยนนำผิดผิด พี่น้องต้องสนใจพระวจนะพระเจ้าแล้วมาช่วยกันเตือนอาจารย์อาจารย์ผิดแล้วนะอาจารย์สอนผิดนะครับเตือนด้วยความรักใช่ไหมครับและปรับแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ปรับตัววันหนึ่งเขาไปผิดทางเราไม่จำเป็นต้องไปผิดทางเขาด้วยครับเราจะติดตามพระเยซูคริสต์แล้วก็ไปอยู่กับพระองค์นะครับ พระคัมภีร์มัทธิวบทที่12ข้อ33บอกอย่างนี้ครับว่าพึงกล่าวอย่างใดอย่างหนึ่งว่าต้นไม้ดีผลก็ต้องดีต้นเลวผลก็เลวด้วยเราจะรู้จักต้นไม้ด้วยผลของมัน เราจะรู้จักผู้รับใช้พระเจ้าด้วยผลของเขาครับผมจำได้ตอนผมก้าวเข้ามาที่คริสตจักรที่นี่นะครับ ทุกคนชมอาจารย์ก๊อฟนะอาจารย์ก๊อฟไปเมืองไทยช่วงนั้น เขาบอกเขาชอบมากอาจารย์ก๊อฟถ่อมใจอาจารย์ก๊อฟล้างจานทำกับข้าวทุกอย่าง ขอบคุณพระเจ้าครับนั่นเป็นสิ่งที่เริ่มต้นต้องทำครับแต่ทุกวันนี้ขอหนุนใจพี่น้องที่จะช่วยกันนะครับให้คริสตจักรเจริญเติบโตขึ้นให้พระเจ้าได้ทำงานของพระองค์อย่างเต็มที่แล้วก็สิ่งที่เขายังถ่อมใจอยู่ผมเชื่อว่าเขารักษาไว้ครับถ้าวันหนึ่งไม่มีใครมาเลยเขาก็จะกลับไปล้างจานให้เขาจะทำทุกอย่างให้แต่วันนี้หนุนใจเราให้เราช่วยกันนะครับที่จะช่วยกันสร้างคริสตจักรของพระองค์ขึ้นมานะครับ พระคัมภีร์พูดต่อไปนะครับในข้อ35บอกว่าเพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอดผู้นั้นจะเสียชีวิตแต่ผู้ใดจะเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราคือพระเยซูคริสต์และข่าวประเสริฐผู้นั้นจะได้ชีวิตรอด เพราะว่าถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตนผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร ผู้นั้นจะนำอะไรไปแลกชีวิตของตนกลับคืนมา พระเยซูคริสต์บอกว่าถ้าเกิดคนไหนอายที่จะรับพระองค์ อายที่จะรับถ้อยคำของพระองค์ พระเยซูคริสต์ก็จะอายที่จะรับเขาในวันที่พระองค์เสด็จกลับมา ถ้าเราเลือกจะเอาชีวิตรอดในโลกนี้ครับก็คือ อะไรก็ได้ที่ให้ชีวิตฉันรอด ถ้าเราเลือกจะเอาแต่หายโรค อะไรก็ได้ที่ทำให้ฉันหายถ้าเราเลือกจะเอาแต่เงิน เอาแต่งานเอาแต่ตัวบุคคลแต่ไม่ได้เอาพระเยซูคริสต์ เราจะเสียชีวิตนั่นคือชีวิตนิรันดร์ของเรา แต่ถ้าเรายอมพระเยซูคริสต์ยอมทำเพื่อพระองค์แม้บางครั้งบางคนถึงกับยอมเสียชีวิตเพื่อพระองค์ เราจะได้ชีวิตนิรันดร์ พี่น้องครับเราฟังแล้วอาจจะงงยอมเสียชีวิตแต่จะได้ชีวิตได้ไงเพราะว่าชีวิตเราไม่ได้อยู่ที่นี่ครับเราอยู่ในโลกอย่างมากก็80 90แม่ฉลองศรีอาจจะ130แต่ว่าในที่สุด
ไม่เอาค่ะ
อย่างน้อยในที่สุดตรงนั้นก็หมดไป
อยู่ไปก่อนที่
เวลาอีก
ไม่ไหว
500ปีอีก 1,000ปีอีกชั่วนิรันดร์เราจะอยู่กับพระเจ้าตลอดไปใช่ไหมครับ
แค่นี้ก็เหี่ยวเต็มทีแล้ว แค่นี้ก็เหี่ยวเกินแล้วไม่ไหว
ดังนั้นสิ่งเหล่านั้นสำคัญยิ่งกว่า
แต่ คนที่อยากจะอยู่นานเนี่ยไม่เป็นท่าก็ไม่เอานะ
<laughs> อยู่นานได้แต่นอนใช่ไหมครับ ขอบคุณพระเจ้าครับดังนั้นเราอยู่สักประมาณ100ก็พอแล้วเนาะ
ไม่ไหวแล้วค่ะอาจารย์
120ไม่ไหวนะครับขอให้เราแข็งแรงดีขอพระเจ้าอวยพรเราให้มีกำลังนะครับ
ถ้าแข็งแรงดีนะอาจารย์แต่มันเหี่ยวมากไม่ไหวแล้วค่ะ
แต่ว่าชีวิตเรานะครับ
เหี่ยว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 
อยู่ในโลกนี้เพื่อที่จะติดตามพระเยซูคริสต์และเรายอมที่จะแลกทุกอย่างเพื่อพระเยซูคริสต์ ยอมแลกแม้กระทั่งชีวิตของเราก็ได้ เพื่อจะได้พระเยซูคริสต์ เราจะได้ชีวิตนิรันดร์คือการไปอยู่กับพระองค์ตลอดชีวิตไม่มีประโยชน์อะไรครับที่เราจะได้ของทั้งหมดมา แต่ว่าเราพิการ ใช่ไหมครับไม่มีประโยชน์อะไรจะได้หวีมาถ้าผมเราร่วงหมดใช่ไหมครับ ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะได้สิ่งของทั้งโลกแต่เราต้องสูญเสียชีวิตนิรันดร์ของเรา แต่ในทางกลับกันครับถ้าเรายอมสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างความสะดวกสบายของเรา สิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าเราเลือกพระเยซูคริสต์ก่อน เราจะได้พระองค์ เราจะรับกางเขนของพระองค์มาแบก เราจะติดตามพระองค์โดยการทำงานรับใช้พระองค์ไปจนถึงที่สุด และในที่สุดเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์ พี่น้องครับวันนี้ผมอยากท้าทายเชิญชวน พระเยซูคริสต์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมไม่ได้หมายความว่าเงินทองไม่สำคัญแต่พี่น้องครับเมื่อเราเลือกพระเยซูคริสต์ก่อน พระเยซูคริสต์จะอวยพระพรเรา เมื่อเราไม่สบายเจ็บป่วยเราเลือกพระเยซูคริสต์ก่อนพระเยซูคริสต์จะช่วยเหลือเราจะรักษาเราเมื่อเราขัดสนสิ่งใดก็ตามเราเลือกพระเยซูคริสต์ก่อนพระเยซูคริสต์จะอวยพระพรชีวิตของเรา เรามีคำพยานมากมายผมเชื่อว่าเราทุกคนสามารถพูดได้ว่าพระเยซูคริสต์ทำอะไรให้ชีวิตของเราบ้างและวันนี้เราเลือกที่จะ ชนะตัวเอง รับกางเขนของตนแบกและตามพระองค์มา ผมอยากให้เรามีโอกาสที่จะได้ อธิษฐานด้วยกันครับให้เราสงบใจลง ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้ชนะตัวเอง เราขอพระเจ้าช่วยเรา ที่เราจะมีกำลัง ที่จะชนะตัวเอง ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้รับกางเขนของพระองค์ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเห็นกางเขนนั่นคือภาระที่พระเยซูคริสต์มอบให้กับเรา แบกและติดตามพระองค์ พี่น้องครับถ้าเราติดตามผิดคน วันนี้พระเจ้าต้องการเราที่จะ เลือกใหม่ติดตามพระเยซูคริสต์ ติดตามพระองค์แต่ผู้เดียว และมีใครสักคนที่ยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในหัวใจวันนี้ผมอยากท้าชวนให้ ต้อนรับพระเยซูคริสต์ด้วยการ ยกมือของท่านขึ้นบอกว่า ผม ดิฉัน อยากจะต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในหัวใจ พระเจ้าที่เราได้ยินว่าพระองค์ทำการได้พระองค์ทำสิ่งที่ดีพระเจ้าที่ทำหลายอย่างเพื่อคนอื่นได้เราอยากได้พระเจ้าองค์นั้นเข้ามาในชีวิตของเราเวลานี้ อยากให้เราที่จะได้มีโอกาสคิดใคร่ครวญ ในบ่ายวันนี้ด้วย